เอาละครับ ก็กราบเข้าสู่ช่อง KOPTN Channel โอ้ละทุกคน ก็กราบเข้าสู่ช่อง KOPTN Channel นะครับ เนื่องจากผมขี้เกียจลงคลิปนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ขออภัยที่ห่างหายไปนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า สวยมาก มันจะเป็นป่าเนาะ แล้วบ้านผมมันเป็นป่าครับ มันเป็นป่า บ้านผมมันเป็นป่า ก็เป็นป่านะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะ เจอกันนะครับ ก็ต่อไปน่าจะกลายเป็นคลิปโรบล็อกนะ ส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าผมติดโรบล็อกนะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยติดฟรีไฟร์หรอก อย่า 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 ครับ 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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไม่ใช่อันนี้เอาไปเก็บ <laughs> ดี แค่อันเนี้ย โฟกัสไว้ กล้องโฟกัสนะ เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรเดี๋ยว กล้องโฟกัสเข้าไว้ ตู้เย็น ไม่มีอะไรน่าสนใจนะ ก็ดูตู้เย็นก่อน มันไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก ไป เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวนะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ